โอ้
มึงทำอะไรอ่ะ
โอ้ใช่เลย
ทำไมอ่ะ
แฟนกู
มึงรู้ได้ไง
กูจำกินได้อ่ะ
อืม มึงจำกลิ่นได้ไงมึงคนเหรอไม่หมาหรือคนเนี่ย
กูจำกินได้กินนี้มีคนเดียว
กลิ่นกลิ่นเป็นยังไง
ที่พระโรด
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกเล่นนะจ้ะเล่นจ้ะ
เจไอ้ขอขอเวลานอกไปมึงได้ไหม คือวันนั้นอ่ะผมให้ของขวัญนะให้ไปแค่เงินแต่ว่ามันไม่ให้ของขวัญจริง ผมอะทำมงกุฎมาให้เจอีกอันหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าวันนั้นคือมันยังไม่เสร็จแต่วันนี้เสร็จแล้ว
ไอ้เติ้ง
โอ้โห
โอ้ย
อันอันนี้เรื่องจริง
เป็นไง
มันนี่พาพาไปดูมันเป็นมงมงกุฎเดี๋ยวใส่อันนี้ก็ได้มันใส่ได้กับกับชุดเนี้ยมันใส่ได้พอดี
อ๋อ
ตัวมันจะพัง
ไม่พังไม่พังก็ใส่ใส่เล่นได้
ถ้ามัน ถ้ามันใส่ ถ้ามันใส่เล่นแล้วมันจะพังหรือ
โอ้โห
ใส่เล่นได้จริงไม่พังไม่พังไม่พัง
เปล่า
มงกุฎนะครับน้องเติ้ลก็ตั้งใจทำให้น้องนุ่น
อ่ะ
โห
นะครับ
ออกไปให้คนดู
มันใหญ่นะเนี่ยต้น เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับนี่โอ้โห ไม่ธรรมดา อ๋อแล้วเป็นแบบ
โอ้ยวันนี้ดำดงเจอสิงโต
โอ้โหนี่ เฮ้ยจะ แลบ นี่ สิงโตอาม่าก็มาครับแลบลิ้นด้วยครับนี่แบบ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 โอ้โห ว้า
กูกูว่ามันชอบ
ร่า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 
โอ้ยโอ้ยมีมีมีกระโดดโต๊ะด้วย
อดีตเคยเป็นหัวหน้าคณะสิงโตมาก่อนครับ
อ้าว
เฮ้ย
สิงโตหลับซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเล่นก่อนเจ้าภาพยังไม่ให้ตังค์เลย
อ้าวไปกันต่อนี่แบบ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 โอ้โห ถ้าสิงโตมาที่ไหนก็รวยกันที่นั่นครับพี่น้อง
นี่เป็นไงเขาต้องต้องให้จังหวัดต้องให้ตังค์แล้วต้องให้ตังค์
อืมอืมอืม
แม่
ชอบไหมซื้อมาให้
ก็ชอบป่ะ
ชอบไหม
ชอบชอบ
เออ
ชอบป่ะชอบ
ชอบไหม
ชอบชอบ เออขอบใจป่ะ
นี่เครื่องหวน
เชิญ เชิญได้ดูอีกเดียวได้ไหม
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ เชิญได้ดูอีกทีได้ไหม
เชิญให้ดูอีกทีได้ไหม
ได้ จะพามายัง
อ่าเดี๋ยวใครอยากให้รางวัลสิงโตยื่นใส่ปากได้เลยนะครับเดินมา
จะประทัดใจ
โอ
ยื่นใส่ปากได้เลย้ฮะ
เป็นสิริมงคลนะครับผม
ใครให้สิงโตนะครับก็ถือว่า
โอ้ยโอ้ย เอเนจี
จะมีโชคมีลาภนะครับมีเดินมากันเลยครับมาแล้วหนึ่งซ้ายมือ
โอ้
อ๋อ ใครให้ขอให้รวยขอให้รวยครับ
สิงโตก้ม
คำนับด้วยคำนับด้วย
สิงโตนำโชค
คำนับด้วย
คำนับขอบคุณหน่อยสิงโต
อ้าว อาซอนะครับโน่นโน่นโน่นมาแล้วด้านขวา
โน่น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 รางวัลรางวัลรางวัล
คำนับหน่อยคำนับ
ขอบคุณอาซอ
โอ้โห
เนี่ยเดินมาแล้วครับ สิงโตนำโชคครับนี่
ไม่ใช่
เฮ้ย
น้องนุ่นน้องนุ่น
โน่โน่โน่เขาให้รางวัลให้รางวัลรับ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 
รับรางวัลน้ำใจครับโอ้โห
บ้าบ้าแบบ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 เฮ้ยมึงกัดแขน จะกินแขนเขาดู
โอ้โหนี่
ขอบคุณมากครับ
มาอีกแล้วครับหน้าเวทีมาอีกแล้ว
เห็นไหม เฮ้ยมามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใครให้ก็ขอให้รวยให้รวยนะครับ
ขอบคุณครับคำนับคำนับมันสิงโตคำนับ
น้ำด้วย
เนี่ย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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
เรียบร้อย
ไอ้มอก ไอ้มอสมอส มอสรอบนี้ไปเก็บมอส
อ้าว
มึงชื่อมอสไปะเนี่ย เฮ้ยชอบชอบ
เหมือน เหนื่อยเหนื่อยเหมือนจะเหนื่อย เหมือนจะเหนื่อย อืม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยพักก่อน
พักก่อนวางวางหัวไปก่อนก็ได้วางไว้
เอารางวัลฝั่งนู้นรางวัลฝั่งนู้น
เฮ้ยรางวัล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 เร็ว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 
รางวัลฝั่งนู้น ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าโอเคโอเคหมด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  พอแล้วนะครับคุณไม่มีใครให้รางวัลน้องนุ่นแล้วนะครับเหนื่อย
คงไม่มีแล้วมั้ง
เออไม่มี
มัก
เอ้า
เฮ้ย
เอามีรางวัล
ยังไม่
น้องนุ่นน้องนุ่น
รางวัลรางวัลรางวัล
หมดครับโอ้โห
โอ้โห
รางวัลรางวัลรางวัล
เอ้ยพี่
ขอบคุณครับมะยงชิด
โอ้ยโอ้ย
น้องนุ่นใส่หัวผิดก่อน
เฮ้ยมึงใส่ผิดอะ
ใส่ผิดด้านแล้ว
เอาพี่ โอ้จับด้วยกัน
เออ ขอบคุณมากนะครับ
คิดว่าถ
อ่ะพี่รับรับเลย
ถ ถวายสังฆทาน
รับเลย
ผมครับ
ขอบคุณมากครับ มากครับ
บีโบมาสามสี
รับจากพี่สาวจากชลบุรีด้านซ้ายเสื้อดำด้วยครับที่ยืนเมื่อ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
กี้ครับ
น้องนุอ๋อขอบคุณมากครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะพี่นะขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ เป็นไงมงกุฎกูได้ตังค์หลายบาทเลย โธ่
มงกุฎมึงแม่งเฮงว่ะ
เห็นไหม เอาฝั่งนู้นมีอีกฝั่งนู้น
น้องนุ่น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 ใส่หัวเลย
เอา มีอีกแล้ว
ขอบคุณครับใครให้ก็ขอให้รวยครับ
แลแลดูจะหนัก เฮ้ยมงกุฎ มงกุฎกูมึงทำให้ดีหน่อยวะอุตส่าห์ซื้อมา เอาเอาไว้เนี่ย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  นี่ เพื่อพักก่อน กูเข้าใจมันเหนื่อย
คงไม่มีแล้วมั้งรางวัลน่ะ
No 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 no
อ้าว มาอีกแล้วครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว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 กูจะบอกว่านู่นนู่นแม่เขาบอกว่าดีมากดีมากเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อแม่ค้าร้านนู้นเหรอ
เออเขาบอกดีมากดีมาก มึงเตะมงกุฎกูทิ้งเหรอ
ตอนแรกยังชอบอยู่เลยนะ
ฝากเลย ห้าร้อย
นับยังไงก็ไม่ห้า สามร้อยอะนุ่น
หายไปไหนสองร้อยอ่ะ
เอาละ
ฝากไปอยู่ไปแก
จริงเหรอ ได้มาเมื่อกี้เท่าไหร่
อาศัยช่วงชุกูเหนื่อยไง
นี่สามร้อย
อย่าตุกติก
โอ้โหอย่าตุกติกด้วย
ไปหาเมื่อคืนด้วยสองร้อยอ่ะ
ก็นี่มันสามร้อย
ก็ฝากอยู่เมื่อกี้มันห้าร้อย อย่าใส่มือแบบแบบปั๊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 บไปดิ
โอเคห้าร้อยก็ห้าร้อย อ่ะเอาตังค์คืนไป นุ่น แปดร้อยนะ
ไอ้เติ้งไงเท่าไหร่
สามร้อย
มีแค่นี้
เอ้าก็ฝากคืนให้ไปแปดร้อยให้กำไรด้วยเนี่ย ไปหามาเลยอีกห้าร้อยเนี่ย
โอ้
ผิดอะไรอ่ะ
ไม่ยอมกูเลย ชีวิตอะ
ไม่ใช่แล้วมึงไม่ตบเขาตบกูไหมอ่ะ
กูทำเขาไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไม่เชิดแล้วใช่ไหมสิงโตอ่ะ
โอ้ตาย ตาย
เหงื่อแตกเลย ไม่มีแล้วมั้งรางวัลน่ะนะ
กูขอโทษ
ถ้ามีก็ต้องใส่หัวสิงโตไปลงไปรับอีก แต่คงไม่มีแล้วล่ะ
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเห็นเลยเมื่อกี้เนี้ยตอนไป ตอนตอนไปรับรับตะกร้า น้องเดินมาจะให้รางวัลทำอย่างเงี้ย เหนื่อย
ใครเลี้ยงงูวะ
ไม่มี ไหนงูไหนอะ
เสียงงู
ไม่ใช่เสียงมึงหอบ
โอ้โห หัวเปียกเลย
ดูให้ดีเหงื่อเลือด สิงโตแดกหัวไปเลยมั้ง
ขอเป๊ปซี่ให้ดำดงหนึ่งแก้วครับ
เดี๋ยวรอเขาก่อน เขาอยากเล่นเดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นมา
อ้าวโหนี่ สปิริตของสิงโตเรามาแล้วฮะ โอ้โห
ไม่เอาเหรอ
แม่งตัวปัญหา
ไม่ชอบเหรอ
อยู่ตรงเนี้ยกูก็เหนื่อยอยู่มึงไปไปไป ไป
เออกูเก็บให้กันแล้ว
เมื่อกี้เธอยังชอบอยู่เลยนะ เธอไหวหรือเปล่าเนี่ย
รับรางวัลด้วยครับจากน้องหนู
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ทำไมกันไม่มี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 
โอ้โห
ไม่ได้
เธอไปทำอะไรมาเนี่ยเหงื่อแตกเลย
โอ๊ยไม่ได้ทำอะไรเลยจะนั่งอยู่เฉยๆนี่แหละ
เออเธอชื่ออะไรนะ
ใครเนี่ยหนูชื่ออะไร แต่ กูชื่ออะไร
ฮะ
กูชื่ออะไร
พุ่มพวง
ฉันชื่อยายสาจ้ะ โอ้ไม่ใช่
ใครวะ
รอที่สมิหลาไง
ชื่อดำดง
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่
มหาแวน
แฟนเจ้าอยู่ไหนอะ
อยู่แถวเนี้ยวิ่งหาเหนื่อยเหนื่อย อยู่แถวเนี้ย